ตอนที่ 68 สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ตอนที่2ที่บ้านหลังเล็กสีขาว ส้มสุกขับรถมารับพร้อมกับคำต้วน พบแต่คุณเจิม พิกุล มายา นกน้อยนกเล็ก คุณเจิมบอกส้มสุกว่า มูซาดาวูดไม่อยู่บ้าน ไปกรุงเทพทางประตูสู่มิติ อีกไม่นานคงกลับมา พิกุลทำของว่างให้ทุกคนรับประทาน เป็นขนมแป้งนึ่ง เป็นถ้วยเล็กๆ ราดด้วยหัวผักกาดเค็มหั่นฝอย ผัดกับหมูสับ หรือที่เรียกว่าขนมจุ๋ยก๊วย เมื่อทานเสร็จก็พากันไปรอดาวูดกับมูซาที่สวนหลังบ้าน ไม่นานก็เห็นแสงสีเขียวจางๆปรากฏขึ้นที่รั้วไม้ระแนง แสงนั้นค่อยๆเข้มขึ้น ทั้งมูซาและดาวูดเดินออกมา ถือหนังสือเล่มใหญ่มาด้วย มูซาเอาหนังสือให้พิกุลดู หน้าปกหนังสือเขียนว่า ภาพวิจิตรลายไทยของอาจารย์เฉลิมชัย พิกุลบอกว่า เก็บเอาไว้ก่อน รีบไปทานของว่างกัน เพราะลุงส้มสุกและลุงคำต้วนมารอนานแล้วนะลูก เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็พากันไปขึ้นรถ โดยมูซาเอาหนังสือไปด้วย รถพาขึ้นทางด่วน สูงขึ้นไปเรื่อยๆ พบเห็นดวงดาว จนออกไปนอกโลก พบกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ รถวิ่งไปบนกลุ่มเมฆนั้น และจอดลงณที่แห่งหนึ่ง มองเห็นเป็นหนังสือเล่มยักษ์ขวางหน้าอยู่คล้ายกำแพง หนังสือนั้นเขียนว่า ภาพวิจิตรลายไทยโดยอาจารย์เฉลิมชัย ส้มสุกบอกให้ทุกคนลงจากรถ พวกเราพากันแหงนมองหนังสือนั้น ขณะที่หนังสือก็เริ่มเปิดออกทีละหน้าทีละหน้าอย่างช้าๆ เปิดไปจนถึงหน้าที่มีภาพวาดเขียนใต้ภาพว่า ภาพสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ทุกคนเดินก้าวเข้าไปในภาพได้โดยไม่รู้ตัว เริ่มจากดาวูดและมูซาก่อน คนอื่นๆเดินตาม สถานที่ภายในเป็นสถานที่จริง แต่เป็นภาพลายกนก ทาสีกับทาสาที่เคยพบกัน ก็เดินออกมาหาพวกเรา ต่างยกมือไหว้เป็นการทักทาย ทาสาและทาสีบอกว่า จะพาพวกท่านไปพบองค์อิน เดินตามเราทั้งสองมา ทาสาและทาสีพาเดินไปตามริมลำธาร ผ่านน้ำตก ระยะทางไกล แต่ไม่มีใครรู้สึกเหนื่อย จนถึงเขาลูกหนึ่ง ทาสาบอกว่า นี่คือเขาพระสุเมรุ เห็นองค์อินซึ่งมีร่างกายสีเขียว ประดับเครื่องทรงนั่งอยู่บนพระแท่นศิลาอาสน์ เมื่อเราไปถึงพากันหมอบกราบองค์อิน ท่านพูดโดยไม่เผยอริมฝีปากว่า พวกเจ้าถูกวาดขึ้นหรือเปล่า เจ้าเฉลิมชัยวาดพวกเจ้าขึ้นมาหรือเปล่า พิกุลตอบท่านว่า เปล่าเพคะ พวกเราเป็นมนุษย์ธรรมดามาถึงบนนี้ได้โดยรถยนต์พามา องค์อินพยักหน้ารับ ท่านกล่าวว่า พวกเจ้าอยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาได้ไม่นานนัก ข้าจะเทน้ำจากแก้วลงพื้น ซึ่งจะใช้เวลาไม่นาน ในขณะนั้นเจ้าจะทำอะไรก็ได้ แต่หลังจากเมื่อน้ำลงพื้น เจ้าก็จะถูกกักตัวอยู่บนนี้ตลอดไป ทุกคนได้ฟังพากันตกใจ องค์อินเริ่มเทน้ำ มูซารีบพูดว่า รีบไปกันเถอะ พวกเราลุกขึ้นออกไปจากที่นั่น นกน้อยนกเล็กกลายร่างเป็นนกอินทรีขนาดใหญ่ ให้ทุกคนเกาะหลัง ดาวูดกับมูซา พิกุล มายา ขึ้นหลังนกน้อย คุณเจิม ส้มสุก คำต้วน ขึ้นหลังนกเล็ก นกทั้งสองกางปีกโผบิน ลงจากยอดเขาพระสุเมรุ ไม่นานก็ถึงพื้นที่รถจอดอยู่ พอลงจากหลังนกอินทรีต่างก็หันกลับไปมอง จึงเห็นว่าอยู่นอกหนังสือแล้ว เห็นทาสากับทาสีกำลังโบกมือให้พวกเราอยู่ในภาพ แล้วหนังสือก็พลิกหน้าต่อไปเรื่อยๆ ช้าๆ จนถึงหน้าที่เป็นกระดาษว่างเปล่าสีขาว ทุกคนเพ่งมองกระดาษนั้นด้วยความรู้สึกว่างเปล่า ต่างก็ไม่รู้ว่ามองทำไม ไม่นานก็ปรากฏเป็นภาพของพิกุลใส่ชุดผ้าม่วงแบบชนชั้นสูง เป็นภาพที่ดูมีชีวิตชีวา เดินอยู่ในสวนแห่งหนึ่ง เดินไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าบ้านหลังเล็กสีขาวของพิกุลเอง แล้วการเคลื่อนไหวของภาพก็หยุดลง กลายเป็นภาพวาด ลงชื่อผู้วาด เฉลิมชัย จากนั้นหนังสือก็ปิดลงอย่างช้าๆ แล้วหนังสือนั้นก็หายไป เหลือแต่เพียงก้อนเมฆที่ว่างเปล่า ท่ามกลางแสงดาวระยิบระยับ มูซาพูดขึ้นว่า แม่มูซาหิวแล้ว เราทานข้าวกันบนนี้ได้หรือไม่ พิกุลยังไม่ทันตอบอะไร ส้มสุกก็บอกว่า ลุงว่ากลับกันเถอะมูซา ข้างบนนี้รู้สึกแปลกๆ ทุกคนเห็นดีด้วย จึงพากันขึ้นรถ รถพากลับลงมาจนถึงบ้านที่พระนคร นำอาหารจากท้ายรถไปจัดทานกันในบ้าน เมื่อทานอาหารเสร็จ มูซาดาวูดนำหนังสือภาพวิจิตรลายไทยมาเปิดดู จนถึงหน้าที่เป็นสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นภาพวาดของภาพทั้งหมด ที่พวกเราเพิ่งไปพบเห็นมาเมื่อสักครู่ ทั้งภาพลำธาร น้ำตก เขาพระสุเมรุ ภาพการเทน้ำขององค์อินทร์ รวมทั้งภาพทาสากับทาสี แล้วภาพเหล่านั้นก็เคลื่อนไหวขึ้นเหมือนมีชีวิตชีวา สักพักก็หยุดลงกลายเป็นภาพวาดเหมือนเดิม ดาวูดพลิกหน้าต่อไปก็พบภาพวาดของพวกเราทุกคน ทั้งคุณเจิม พิกุล ส้มสุก คำต้วน มูซา ดาวูด มายา นกน้อยนกเล็ก ทุกคนแต่งกายอยู่ในยุคสมัยพระนคร ที่ใต้ภาพมีลายเซ็นว่าเฉลิมชัย ลงวันที่ 12 เมษายน 2549 ภาพนี้เป็นภาพสุดท้าย แล้วดาวูดกับมูซาก็ปิดหนังสือภาพนั้นลง